ฟองเต้าหู้นะทุกคน ใหญ่มาก กินชาบูอีกแล้วจ้า วันนี้ใช้ขวดนี้ค่ะ ซอสหม่าล่านะคะ นัตเติ้ลค่ะ สาหร่ายวากาเมะ ผักจากแถวบ้าน เส้นหนึบมันเทศไซส์กลาง ฟองเต้าหู้แข็ง ฟองเต้าหู้ม้วน น้ำจิ้มงา กระทะใหญ่มากจริงๆ มีที่ย่างขนาดใหญ่ แล้วก็มีหม้อสำหรับต้มชาบู เส้นหนึบนะคะ ใส่ลงไปเลย โอ้ ฟองเต้าหู้ม้วนใหญ่มากทุกคน โอ้ ตอนนี้คือหมูกำลังผ่าเลย น้ำจิ้มงานะทุกคน เราจะใส่พริกกับมะนาวเพิ่มไปด้วยนะคะ เอ้ย แซ่บ ฟองเต้าหู้ค่ะ อร่อย หมูย่างนุ่มๆ